ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะคุณครูก็จะสอนในบทในหน่วยที่เก้านะคะก็คือ เรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะเรื่องแรกที่เราจะเรียนวันนี้นะคะก็คือ ระบบเศรษฐกิจนั่นเอง ก่อนอื่น คุณครูมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆไว้ให้พวกเราทำก่อน นั่นก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่าปรบไหนดี อันนี้ เราก็เลยจะมีวิธีการปรบมือแบบใหม่ โดยที่ถ้าครูสั่งให้นักเรียนปรบมือหนึ่งครั้งให้เราประนมมือไว้เฉยๆหนึ่งครั้งถ้าสั่งสองครั้งให้เราเอามือมาวางที่หน้าตักถ้าวางไม่ได้วางบนโต๊ะนะคะถ้าวาง ใช่ สั่งว่าปรบมือสามครั้งให้เอามือมาไว้ที่หน้าอกแนบอกอย่างนี้ โอเคเข้าใจไหมหนึ่งครั้งประนมมือสองครั้งวางที่หน้าตักสามครั้งมือแนบอกโอเคเข้าใจไหม เดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนๆช่วยกันสังเกตในห้องด้วยว่าใครทำผิดถ้าใครทำผิดครูจะมาเซ็นอยู่หน้าห้องโอเค อ่ามีสตินะพร้อมไหม พร้อมนะ ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง สามครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง หนึ่งครั้ง สามครั้ง โอเค เก่งมากๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ หลังจากที่เรามีสมาธิในการเรียนแล้วเราก็จะเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานั่นเอง เศรษฐกิจนะคะก็คือความสำคัญของหน่วยงานทางเศรษฐกิจต่างๆหน่วยงาน เศรษฐกิจต่างๆนะคะภายใต้ระเบียบกฎเกณฑ์และก็แนวทางในการปฏิบัติของสังคมที่ยึดถือเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั่นเอง ก็คือความสำคัญของหน่วยงานต่างๆใช่ไหม ต่อมาเรามาดูความสำคัญความสำคัญ ของระบบเศรษฐกิจหนึ่งเลยเขาจะมีบทบาทในการแก้ไขปัญหาพื้นฐาน ทางเศรษฐกิจของประเทศสองก็คือจะกำหนด กฎระเบียบและก็ เป็นเจ้าของทรัพย์สินและก็ปัจจัยการผลิตและก็ ควบคุมสถาบันทางเศรษฐกิจนั่นเอง สามก็คือเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ ของประเทศและก็ดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น สอง อ่ะถ้างั้นทุนนิยมนะคะภาษาอังกฤษอ่านว่า capitalism อ่ะออกเสียงพร้อมกัน อันนี้ก็คือแบบทุนนิยมใช่ไหมส่วนสังคมนิยม socialism โอเคแบบผสม Mixed Economy นั่นเอง โอเค อิสระนะคะในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ รวมถึง การผลิตการบริโภคและก็การกระจายสินค้าต่างๆนั่นเอง ในส่วนของรัฐบาลนะคะ ในส่วนของรัฐบาลนะคะ ก็จะมีหน้าที่จำเพาะนะคะ ในการให้บริการทางสังคม ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะคะ จะขับเคลื่อนได้โดย การแข่งขันทางกลไกตลาดดีของ ระบบแบบสังคมนิยมนะคะ โดยที่ข้อดีของเขานะคะก็คือเกิดการกระจายรายได้แบบเป็นธรรมนะคะ สองก็คือ ประชาชนได้รับสวัสดิการจากรัฐอย่างทั่วถึงและก็พอเพียง สาม เกิดเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนั่นเอง ส่วนข้อเสียด้วยกัน ข้อเสียนะคะก็มีด้วยกันสามข้อนะคะ ก็คือผู้ดำเนินผู้ดำเนินการนะคะไม่มีโอกาส เป็นเจ้าของกิจการ และก็ไม่มีเสรีภาพในการทำงาน สามนะคะก็คือสินค้านะคะอาจด้อยคุณภาพและก็ ไม่มีประสิทธิภาพอย่างนี้เนื่องจากมันไม่เกิดการแข่งขัน ในการผลิตสินค้ายกตัวอย่างเช่นถ้า กิจระหว่างแบบทุนนิยมกับสังคมนิยมรวมกัน ซึ่งในส่วนของทุนนิยมนะคะ เอกชนนะคะก็จะมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินบางอย่างนะคะ เช่น ทุนทรัพย์ที่จำเป็นเพื่อการใช้ในการเพาะปลูก ยกตัวอย่างเพาะปลูก ถ้าเราทำนาอย่างนี้ เราต้องมีเครื่องจักรใช่ไหม เอกชนก็จะมี ทรัพย์กรรมสิทธิ์ในส่วนนี้ที่ดินต่างๆนั่นเอง ส่วนสำหรับในส่วนของสังคมนิยมนะคะ รัฐก็จะเข้ามาควบคุมดำเนินการดูแลนะคะ เพราะว่า กิจการบางอย่างนะคะ มันมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนอย่างนี้ รัฐบาลก็จะเข้ามาในส่วนนี้ เรามาดู ต่อมาเช่น การไฟฟ้า การประปา การคมนาคม การสื่อสารต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อเราไหม จำเป็นไหมไฟฟ้า น้ำประปา จำเป็นใช่ไหม มัน มันจำเป็นต่อเรา และทีนี้อ่ะ มันหาเอกชนมาลงทุนแบบ มาลงทุนทำ มาลงทุนสร้างอ่ะ ได้ยาก เนื่องจากมันต้องลงทุน มันใช้การเงินในการลงทุนจำนวนมาก และก็มีความเสี่ยงต่อการลงทุน ทำให้ไม่มีใครอยากลงทุน รัฐบาลก็เลยต้อง มาทำในส่วนนี้ให้กับประชาชนเพื่อจะยาก สามนะคะก็คือการดำเนินกิจการขนาดใหญ่โดยรัฐนะคะ มักจะขาดประสิทธิภาพ แน่นอนว่าถ้า รัฐแบบสั่งการให้ทำอะไรสักอย่างนี้ มันมักจะขาดประสิทธิภาพเราสังเกตเห็นได้ที่อาจจะเป็นถนนลาดยางบ้านเราอย่างนี้ทำไมแบบว่าสร้างมายังไม่ถึงปีรถขับแล่นไปแล่นมาอย่างนี้ถนนเริ่มพังแล้วใช่ไหม เราเห็นแล้วว่าแบบทำไมถนนพังเร็วจังอันนี้ก็มีส่วนเพราะว่ารัฐบาลไม่ได้มายืนดูว่าในขณะที่เขาทำเขาทำดีแค่ไหนอย่างนี้รัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลต้องสั่งงานจากหน่วยงานลงมาเรื่อยๆใช่ไหมเป็นลำดับขั้นอย่างนี้ให้แบบอาจจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลอย่างนี้เป็นคนรับผิดชอบในการทำอย่างนี้ ซึ่งเนื้อหาของเราก็มีแค่นี้วันนี้ต่อมาครูก็มีกิจ เอาพูดใหม่พูดใหม่พร้อมกันหน่อย โอเคเราจะมาทำกิจกรรมนี้โดยที่ครูจะมีแผ่นป้ายให้นักเรียน ให้นักเรียนไปศึกษาครูให้เวลาทั้งหมด กี่ เอาสักสามสิบวินาทีให้การสืบค้นเนื้อหาที่อยู่ในแผ่นป้ายแล้วก็ให้เอานำมาติดตาม ที่มีความสัมพันธ์ใช่มันจะเป็นข้อดีและก็ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบต่างๆสามารถสืบค้นได้อินเทอร์เน็ตหนังสือก็ได้นะเลือกเอาเลยหนึ่งแผ่น เอาให้ชัวร์นะ เอาเลย
นี่ไง นั่นไงสังคมนิยมผมต้องเอาไปติดกับมันใช่ไหมเนี่ย มาหรือเปล่า เวทีครับติดกัน มั่นใจอันนี้ไม่ต้องมาจากกูก็เกี่ยวนะ กูครับครับ มั่นใจครับมั่นใจตอนนี้เราตอบแบบมั่นใจกูเป็นบ่กูเป็นบ่เพื่อนบ่เออ กูกูมียังหรอกู อย่างนี้มันอยู่ เฮ้ยดีก็ดี พอดีพอดีกูปวดแล้วดีแล้ว นี่อะไรเนี่ย นี่เอาเอาเอา เฮ้ยเขากูตีหัวเพื่อน อะไรนะมียังมี อะไรที่กันกัน กูได้รับ กูปวดตีหัว อะไรเหรอ ว่าว่าภาษาอะไร กูมาตัวไหนกูกูตัวไหนกูว่าอะไรกู ระบบเศรษฐกิจเสียไม่ต้องเลยว่ากูตัวไหนวะ กูพูดอะไรไอ้กูว่านี่พูดอะไรวะ พูดละเขากินอะไรกัน
อังกฤษถูกไหม
ถูก
เพื่อนๆว่าถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกต้องนะคะ capitalism นั่นเองก็คือแบบทุนนิยม ส่วนข้อดี ข้อข้อแรกที่เพื่อนตอบมาก็คือเอกชนมีแรงจูงใจในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจถูกไหม ถูกค่ะ ถูกใช่ไหม
ถูก
ถูกต้องค่ะ สองก็คือ
ผู้ผิดผู้ผิด
เอกชน มีบทบาททางเศรษฐกิจมากขึ้น socialism ถูกไหม
ถูกครับ
ถูกค่ะ ข้อดีเกิดการกระจายรายได้แบบเป็นธรรมถูกไหม
ถูกครับ
ถูกค่ะ ทรัพยากรถูกนำมาใช้อย่างคุ้มค่าและก็มีประสิทธิภาพ
ผิดครับ
ผิดมันอยู่ไหนอ่ะ อะไร สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้มีอะไรบ้างเขียนใส่โพสต์อิทแล้วครูจะให้มาแปะหน้ากระดานครูให้เวลาเขียนคนละสองนาที พอไหม เอาได้เลยแจกเพื่อนด้วยคนละหนึ่งแผ่นพอ
จะถอนขีด
ยังไม่ถูกเหรอนี่ไง
ได้ความรู้เกี่ยว
เออคนแรกให้โตเปิดกูโตเปิดเย็บติดติดรูปติดโอ้มึงก็ติดเกินไปโตเปิดที่นี่สวยเกินไปเราติดไว้บนหัวมันดีกว่า
ครูมีใบงานจะให้พวกเราทำ เอาไปทำเป็นการบ้านแล้วก็ส่งในคาบต่อไปที่เราเรียน โอเคเข้าใจไหม อันนี้มันเป็นใบงานนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกระบบเศรษฐกิจที่ครูสอนไปทั้งหมดสามแบบ เราชอบแบบไหนเราก็เลือกแบบนั้นมาแล้วก็ให้เหตุผล แล้วก็เอาข้อดีข้อเสียมาด้วย โอเคนะ ไว้พรุ่งนี้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับ